สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศี เมถุนกันทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวมิถุนนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีมิถุนประจำวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกกันยายนนี้นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกของชาวราศีมิถุนนะคะ ได้ The อ่าได้ The Wheel of Fortune นะคะ ได้ The Moon นะคะ แล้วก็ King of Wands Two of Cups นะคะ แล้วก็ Two of Pentacles ได้บ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลงได้สิ่งใหม่ๆ หรือการพบเจอสิ่งใหม่ๆ ในความคิด หรือการกระทำในบางสิ่งบางอย่าง คุณได้มีความคิดใหม่ มีคุณ คุณได้มีความคิดแปลกใหม่ ได้มีไอเดียใหม่ๆ ได้คิดโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ ในตรงนี้นะ อืม คุณได้มีความคิดที่ อ่า บรรเจิด เป็นสิ่งที่คุณนั้นไม่เคยได้ทำมาก่อน แต่ว่าคุณรู้สึกชอบนะ คุณรู้สึกชอบ แต่คุณไม่กล้าที่จะทำ คุณไม่กล้าแม้กระทั่งที่จะลงมือทำ เพราะอะไร เพราะว่าคุณนั้นยังรู้สึกเหมือนกับว่าคุณยังสับสน คุณยังกังวลอยู่ในการที่คุณนั้นจะลงมือทำ คุณกลัวการผิดพลาด คุณกลัวการ อ่า ผิดหวังในตรงนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าชาวราศีมิถุนนั้นได้ไปเจอคนใหม่ คนรักใหม่ หรือ อ่า การที่คุณนั้นต้องการที่อยากจะทำสิ่งใหม่ๆร่วมกันกับคนรักก็ได้นะคะ ในตรงนี้เนาะ คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่า คุณ ถ้าคุณทำแบบเนี้ยจะดี คุณทำแบบนี้จะทำให้คู่ของเราสามารถไปต่อและคู่ของเรานั้นมีความสุขในตรงนี้ ใน ในลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าดูเหมือนกับว่า คุณทำลงไปแล้วคุณจะดูแปลกๆ เพราะคุณไม่เคยทำ เพราะอันนี้คือเป็นพฤติกรรมที่เหมือนกับว่าไม่ใช่ตัวตนของคุณ แต่คุณคิดว่าถ้าคุณทำแล้วมันจะดีอะไรประมาณนี้นะคะ แต่คุณก็ยังสับสนกังวลใจอยู่ว่าถ้าคุณทำไปแล้ว คู่ของคุณจะดูคุณแปลกไหม หรือว่าจะ อ่า ล้อเลียนคุณไหม หรือจะ แปลกๆกับคุณหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็เลยไม่กล้าเนาะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆที่ ไม่ใช่ตัวตนของคุณหรือสิ่งที่คุณนั้นเคยทำมาก่อนก็ได้นะคะ แล้วเรามาดูตัวตนของคนรักของ อ่า ชาวราศีมิถุนกันนะคะ ว่าชาวราศี อ่า คนรักของชาวราศีเมถุนนั้นตรงนี้ นั้นเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในตัวตนของเขานะคะ ได้ King of Swords นะคะ ได้ The World นะคะ ได้ Temperance ได้ Knight of Pentacles ได้ Ace of Pentacles นะคะ ในตรงนี้เนาะ ได้บ่งบอกถึง อ่า การ การคิดหรือการตัดสินใจหรือการที่กำลังจะตัดสินอะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ในตรงเนี้ย นะคะ แล้วก็ อ่า พฤติกรรมเก่าๆ พฤติกรรมเดิมๆ หรือ เขาอาจจะแสดงถึง ถึงพื้นฐานหรือ หรือนิสัยที่เบื้องลึกของเขาออกมาก็ได้นะคะ หรือเป็นสิ่งที่เขานั้นอาจจะไม่เคยแสดงกับคุณ หรือเคยแสดงออกไปแล้ว แต่ว่าก็นานแล้วที่เคยแสดงออกมา ในตรงนี้นะคะ เขาได้นำกลับมาแสดงหรือกลับมาตัดสินใจนะคะ อันนี้รวมถึง การกระทำนะคะว่าการกระทำเดิมๆที่เขานำกลับมาตัดสินใจนำนำกลับมาแสดงให้กับคุณ นำกลับมาปฏิบัติกับคุณ หรือรวมถึงความคิดของเขานะคะ ที่เขานำเรื่องราวเก่าๆนั้นมาคิดมาทบทวน มาตัดสินใจ ก็คือว่าคุณนั้นอาจจะทำอะไรในบางสิ่งบางอย่างทำให้เขานั้นไม่พึงพอใจหรือไม่สบายใจ ในตรงนั้น เขาได้นำมาตัดสินใจแล้วก็มาตัดสิน แล้วก็นำมาวัดกันว่าคุณนั้นความดีหรือความไม่ดีในตรงนี้มีมากน้อยแค่ไหนเขากำลังชั่งใจอยู่ในตรงนี้ ก็อาจจะเป็นได้นะคะ เพราะว่าเขาในตรงนี้นะคะได้ Temperance นะ Temperance นี่บ่งบอกถึงการที่เขานั้นกำลังจะ อ่าชั่งจิตชั่งใจสร้างสมดุลให้กับตนเอง กำลังกำลังตั้งกำลัง แบบกำลังตัดสินใจนะกำลังเหมือนกับว่ากำลังดูว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นควรที่จะเป็นไปในทิศทางใดทิศทางใดในทิศทิศทางในใดดี และทิศทางใด ควรที่จะจะเป็นไปในตรงนี้นะคะ ก็คือทิศทางใดควรที่จะ ไปต่อหรือทิศทางใดควรที่จะจบในตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็เขาต้องการที่อยากจะ ขอระยะเวลาหรือ เวลาให้กับการที่เขานั้นได้ตัดสินใจหรือชั่งใจในตรงนี้นะคะ ให้เวลากับเขาในการที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ ให้เขานั้นได้ตัดสินใจหรือลงมือทำอะไรบ้างในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพื่อที่จะได้แบบ จะได้รู้นะคะว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นไปยังไงนะคะ อยู่ที่การกระทำของเขานะคะ เขาต้องการที่อยากจะตัดสินใจจริงๆ แล้วก็ขอเวลาจริงๆนะคะ ในการที่จะคิดแล้วก็ทบทวนในตรงนี้นะคะ แล้วเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขากันนะคะ ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขานั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ในตรงนี้นะคะ อ่าไพ่ใบแรกนะคะ ได้ Two of Swords ขึ้นมาเลยนะคะ ได้บ่งบอกถึงการที่ อ่าคุณและเขานั้นตัดสินกำลังกังวลจิตกังวลใจยังตัดสินใจอะไรกันไม่ได้นะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงแห่งการตัดสินใจว่าจะทำยังไงดีนะคะกำลังอยู่ในช่วงจังหวะที่ ทบทวนแล้วก็หาความยุติธรรมให้กับตนเอง แล้วก็ความเป็นธรรมให้กับตนเอง แล้วก็ กำลัง หาช่องทางหรือโอกาสดีๆให้กับตนเองนั่นเองนะคะกำลังหาช่องทางกำลังเลือกอยู่นะคะว่า ควรที่จะไปต่อดีไหมหรือว่าจะจะหยุดดีหรือความสัมพันธ์ในครั้งนี้ควรจะมีช่องทางหรือโอกาสใดที่จะแก้ไขอะไรกันบ้างไหมอะไรตรงนี้นะคะกำลังหาช่องทางกำลังหากำลังหาโอกาสอยู่ แต่ในตรงนี้นะคะ ในขณะที่คุณนั้นกำลังมองหาโอกาส มีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะคะ ได้รู้ได้เห็นหรือได้พบเจอช่องทางในการที่จะแก้ไขหรือปรับปรุงในตรงนี้แล้วนะคะ ในตรงนี้เรามองเห็นเป็นว่าอ่าจะเป็นชาวราศีพฤษภนะเอ่อจะละจะเป็นชาวราศีเมถุนมากกว่านะคะ ที่จะมองเห็นช่องทางในตรงนี้เนาะ นะคะ แล้วเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันนะคะ ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ คำแนะนำเนาะคำแนะนำนะคะ คำแนะนำของคุณและเขานั้นจะเป็นอย่างไร นะคะ คำแนะนำนะคะก็คือ ก็คือว่าให้คุณนั้นคิดนะคะว่าตัวคุณเองนั้นควรจะเป็นอย่างไรและคุณควรที่จะไปในทิศทางใดถ้าคุณไม่พร้อมที่จะจะไปต่อนะคะคุณก็สามารถที่จะบอกกับเขาหรือสามารถที่จะอ่าประนีประนอมในการที่จะพูดคุยกับเขาในทิศทางที่ดีว่าเราไม่ควรที่จะไปต่อ อาจจะปฏิเสธในรูปแบบที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนรักษาน้ำใจเขาด้วยนะคะในตรงนี้เนาะก็ พยายามทำให้เขานั้นรู้สึกดีในการที่เราเลิกลาเราก็มีเหตุและผลพยายามใช้เหตุและผลในการตัดสินใจหรือพูดคุยในในการในการที่จะเจรจาในตรงนี้ก็ได้นะคะแต่ว่า ถ้าเราคิดจะไปต่อในตรงนี้นะคะก็ควรที่จะประนีประนอมพูดกันดีๆเช่นกันนะคะเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นไปในรูปแบบที่ไม่อึดอัดนะเป็นไปในทิศทางที่ดีเป็นไปในทิศทางที่เรายังคงที่ยังจะ มีความดีๆมีความรู้สึกดีๆหรือยังสามารถที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ในตรงนี้นะคะ นะคะและในตรงนี้นะคะคือจะมีคำแนะนำจากไพ่นะคะจากไพ่ Oracle นะคะในตรงนี้นะคะได้บ่งบอกถึง Gemini แล้วก็ Virgo Virgo นะคะแล้วก็ Aries นะคะแล้วก็ Venus นะตรงนี้นะคะ ได้บ่งบอกถึงเดือนมิถุนายนแล้วก็เดือนกันยายนเดือนเมษายนแล้วก็ชาววันศุกร์นะคะในตรงนี้เนาะ เหตุการณ์เหล่านี้นะคะจะจบลงหรือจะเกิดขึ้นหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆก็ตามนะคะจะอยู่ในช่วงของเดือนมิถุนายนแล้วก็เดือนกันยายนเมษายน แล้วก็ชาววันศุกร์ก็ได้นะคะในตรงนี้เนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าคำแนะนำจากไพ่โซนจิตวิญญาณนั้นจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะไพ่โซนจิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคุณนะคะ Life Being นะคะแล้วก็ Let's go Nothing had gone wrong แล้วก็ Soul Mating นะคะในตรงนี้นะคะได้บ่งบอกถึงอ่าถึง ถึงถึงจิตวิญญาณของคุณนะคะว่า อ่า อ่า สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะอยู่รอบข้างคุณ คุณสามารถ คือสิ่ง คือจิตวิญญาณของคุณน่ะ คือ คือสิ่งที่อยู่รอบกายคุณอยู่แล้วนะคะ นั่นคือสิ่งจิต นี่ นี่ อันนั้น นั่น นั่นคือจิตวิญญาณของคุณ จิตวิญญาณของคุณจะล่องลอยอยู่ตามอากาศอยู่รอบๆตัวของคุณนะคะ ยกเว้นแต่ว่าคุณนั้นจะหยิบจับจิตวิญญาณตรงจุดไหนช่วงใดของ ของส่วนของร่างกายของคุณนั้นมา มานึกมาคิดหรือมาปรับในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นนั้น ไม่ว่าคุณนั้นจะรู้สึกอย่างไรหรือคุณจะ คิดอย่างไรก็ตามนะคะ ให้คุณนั้นออกไป คุณรู้สึกยังไงให้คุณทำอย่างนั้นนะคะ ก็คือ ก็คือไม่มีอะไรที่จะมากีดกั้นหรือขวางทางคุณได้นะคะ ไม่มีอะไรที่สามารถที่จะมาบัง บังคับหรือควบคุมได้ นอกจากคุณนั้นจะบังคับแล้วก็ควบคุมตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้คุณนั้น อ่า จง จง จงมีแต่แบบ อ่า สมาธิแล้วก็รวบรวมสติของตนเองให้ดี แล้วก็พร้อมที่จะตั้งมั่นอยู่บนเหตุและผลนะคะ ในตรงนี้เนาะ ให้คุณนั้น อ่า พยายามรวบรวมตัวเอง แล้วก็หนักแน่นอยู่กับเรื่องราวที่คุณนั้นได้เผชิญแล้วก็เกิด แล้วก็เจอขึ้นในตรงนี้นั่นเองนะคะ ให้คุณนั้นตัดสินใจ ให้ใช้เหตุและผล ห้ามใช้อารมณ์นะคะ เพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้ดูเหมือนกับ จะเข้มข้นอยู่พอสมควร ถ้าคุณคิดผิด เรื่องราวเหล่านี้อาจจะจบด้วยมือของคุณ หรือถ้าคุณนั้นคิดถูก หรือคุณวางแผนถูก นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ยังไงวันนี้ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วยังไงก็ขอ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ อ่า ติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ รักกันชอบกันกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวอย่างไรนะคะ ให้แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามานะคะ เพื่อที่จะได้ดูดวงส่วนตัว และก็พูดคุยกันอย่างใกล้ชิดนะคะ ในตรงนี้เนาะ แล้วไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ